แขวะธัญญ่าอาร์สยามคลั่งบูชาเทพเล่นของหนักเจ้าตัวตอกกลับแรงหวังดีเท่ากับเสือก เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับนักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยามหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับสายมูของตนเองลงใน TikTok โดยล่าสุดได้โพสต์คลิปทีเซอร์ซิงเกิลล่าสุดที่ทำขึ้นมาเพื่อถวายองค์พระพิฆเนศ ชื่อเพลงประสิทธิเมพิฆเนศซึ่งมีบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับต่างเข้ามาชื่นชมว่าเพลงเพราะมากลุคนี้สวยมากดูแล้วขนลุกแต่มาสะดุดที่คอมเมนต์หนึ่งที่มีความเห็นแตกต่างที่มีข้อความว่าเห็นนับถือทุกเทพทั้งพญานาคพระพิฆเนศเดินสายรำทำตัวเป็นเจ้าแม่ใบ้หวยแบบนี้เล่นของชัวทำมั่วๆแบบนี้ระวังของจะเข้าตัวเองเป็นบ้าก่อนจะรวยเตือนด้วยความหวังดีเจอเมนแรงแบบนี้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับออกอาการเซ็งเพราะว่าตนเองศรัทธาในการบูชาเทพไม่ได้งมงายเป็นความเชื่อส่วนตัวไม่ได้สร้างความเดือด ร้อนให้ใครที่สำคัญบอกว่าเล่นของเอาตรงไหนมาตัดสินเคยเห็นเหรอเพราะที่ผ่านมาก็แค่รำในงานบวงสรวงยังมีเรื่องใบ้หวยอีกคือไม่เข้าใจว่าคนที่เมนเขาต้องการอะไรแค่อยากบอกว่าอย่ามาทำลายความศรัทธาคนอื่นถ้าว่างมากก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธิจะได้มีสติมากกว่าแถมเมนตอบกลับแรงหวังดีเท่ากับเสือก เรียกว่าเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียวเพราะโซเชียลเป็นอะไรที่ต้องระวังตัวมากๆจะนำเสนอหรือโพสต์อะไรก็ต้องคิดกันเยอะๆส่วนเรื่องความเชื่อความศรัทธาเป็นเรื่องส่วนตัวนักร้องสาวเจอแบบนี้ก็ได้แต่ทำใจและบอกว่าจะเดินหน้าสายมูต่อไปเพราะหนูจะรวยไม่เป็นบ้าเพราะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เธอเกิดวันที่ 26 กันยายน 2540 เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดบุตรนางดารากรทวินันท์ชีวิตครอบครัวของธัญญ่าอาร์สยามอาจไม่สมบูรณ์นัก เพราะคุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังเด็กโดยคุณแม่พาเธอกลับมาบ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดทำให้ไม่มีโอกาสเจอหน้าคุณพ่อเลยตั้งแต่อายุ2 ขวบ กระทั่งเธอเริ่มมีชื่อเสียงจึงได้เจอกับครอบครัวทางฝั่งคุณพ่อและคุณย่าแต่คุณพ่อของเธอกลับเสียชีวิตไปแล้วทุกวันนี้เธอจึงเป็นเหมือนเสาหลักของครอบครัวชีวิตส่วนตัวธัญญ่าสมรสกับอาโลเวียงแก้วแฟนหนุ่มนอกวงการเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 มีบุตรชายด้วยกัน1คนชื่อน้องคาโลเกิดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ธัญญ่าอาร์สยามเติบโตมากับเสียงเพลงเนื่องจากคุณแม่เป็นหมอลำซิ่งเธอจึงได้ขึ้นเวทีกับคุณแม่เป็นประจำจนอายุ 10 ขวบคุณแม่ของเธอให้อาจารย์ดาวบ้านดอนแต่งเพลงให้แล้วพาไปโปรโมตตามสถานีวิทยุและเริ่มเดินสายประกวดร้องเพลงจึงได้เงินจากการประกวดมาช่วยเหลือจุนเจือดูแลครอบครัว เมื่อธัญญ่าอายุ 17 ปีมีผู้ใหญ่แนะนำให้ส่งคลิปเสียงไปประกวดที่คลื่นวิทยุ 88.5 เรดิโอแล้วเธอก็ได้รับการคัดเลือกให้เข้าประกวดในงานลูกทุ่งเฟสติวัล เวทีพี่ขอร้องน้องขอเกิดจนกระทั่งคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้กลายเป็นนักร้องในสังกัดอาสยามในเครือ RS Group มาจนถึงทุกวันนี้และมีผลงานเพลงฮิตมากมายเช่นใจกังวลแอบฮักอ้ายเหตุผลของคนจะไปคนดีพี่มาง้อกอดครั้งสุดท้าย ด้วยผลงานที่ต้องร้องและเล่น MV ด้วยกันกับเบิ้ลปทุมราชอยู่บ่อยครั้ง ทำให้เกิดกระแสคู่จิ้นซึ่งมีแฟนๆชื่นชอบเป็นอย่างมาก จากการร้องแล้วธัญญ่าอาสยามยังมีความสามารถทางด้านการแต่งเพลงอีกด้วย อาทิเพลงหมาห่วงก้าง ให้เขาดูแลต่อและบ่อหัวซาสิหา